สวัสดีค่ะ วันนี้แป้นจะมาทำน้ำแกงนะคะ ผักกาดดองใส่มะระนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันนี้เราล้างผักกาดดองด้วยเกลือให้มันสะอาดอีกทีนึงนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆ และเรามาล้างถึงจะสะอาดค่ะ นี่ค่ะมะระของเรา หั่นเป็นชิ้นๆ แช่น้ำเกลือก่อนนะคะ นี่หมูสามชั้นนะคะ แล้วก็น้ำแกงเราทำเก็บไว้แล้วค่ะ แช่ช่องฟรีซเอาไว้ นี่คือน้ำซุปของเรานะคะ นี่ค่ะเคล็ดลับของแม่แป้นนะคะ นี่ค่ะ คือใส่กระเทียมนะคะ ลงไปสัก 3-4 หัว ใส่ขิงลงไป 3-4 แว่นนะคะ หั่นบางๆ แล้วก็ขอเสริมด้วยคนอร์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ผักกาดดองของเราล้างสะอาดแล้ว หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เสร็จแล้วมีหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็มีมะระนะคะ ตอนนี้เราตั้งน้ำก่อนค่ะ เราทำอย่างง่ายๆนะคะ คือ เอาเกี่ยมฉ่ายลงไปเลยค่ะ อุ้ยวันนี้ไม่ได้เอาขากล้องมา จริงๆเลย แล้วก็ ใส่ลงไปต้มก่อน ตามด้วยมะระนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะมะระของเรา สีขาวสวยเลยนะคะ เราใส่ไปแล้วเนี่ย เรารอน้ำเดือด เพราะว่าน้ำของเราเป็นน้ำซุป กระดูกหมูนะคะ เสร็จแล้วเรารอให้น้ำเดือดเท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ เมื่อกี้น้ำน้อยไปนิดนึง เราใส่น้ำลงไปเพิ่มนะคะ และนี่ค่ะ เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มให้เขาเดือดนะคะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ ให้มะระกะเกียมชัยเปื่อย ให้ได้ที่ก่อนนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ใส่เกลือนะคะ ช้อนหนึ่งนะคะ เพราะ ผักกาดดองของเรามันก็มีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลตัดรสไปนิดนึงค่ะ เอาอะไรอีกแม่ ผงชูรสปะ ใส่ผงชูรสไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูค่ะ เสร็จแล้วเราปล่อยประมาณอีก5 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โอ้ยน่ากินจังเลยค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจให้แป้นด้วยนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ น้ำแกงผักกาดดองของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว บาย นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำแกงของเรานะคะ